สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News งามหน้า ทางการไทยบุกจับ บังคับสึกพระชาวกัมพูชา ที่ได้สถานะลี้ภัยจากสหประชาชาติแล้ว กรณีเว็บไซต์ Radio Free Asia ได้เปิดเผยเรื่องราวเจ้าหน้าที่ของไทย บุกจับจับกุมตัวและบังคับสึกนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชาที่มาบวชเป็นพระ ทั้งๆที่ได้สถานะเป็นผู้ลี้ภัยแล้ว ทั้งนี้มีความกังวลจากหลายฝ่ายว่าทางการไทยเข้าจับกุมดังกล่าว จะเป็นการจับกุมแล้วส่งตัวกลับไปยังประเทศกัมพูชาบ้านเกิดของเขา ซึ่งกำลังถูกปกครองด้วยระบบอำนาจนิยม โดยเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา รัฐบาลไทยส่งผู้ลี้ภัยกลับไปติดคุกที่กรุงพนมเปญสามราย โดยไม่ฟังเสียงทัดทานจาก ยู เอ็น และนานาชาติ ว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ขณะที่ความเคลื่อนไหวจากรัฐสภาไทย นางสาวสิริภาอินทรวิเชียร รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย แถลงกรณีการเข้าจับกุมพระชาวกัมพูชา เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ หนึ่ง ธันวาคม โดยอ้างว่าเป็นการเข้าจับกุมด้วยเหตุผลการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย ว่าตนได้รับเรื่องร้องเรียนว่า บุคคลดังกล่าวเป็นผู้ลี้ภัยที่ถูกต้อง และได้รับสิทธิคุ้มครองจากสหประชาชาติ โดยตนได้ประสานงานไปยัง Human Rights Watch เพื่อขอเอกสารยืนยันว่าพระกัมพูชาเป็นผู้ลี้ภัยที่ถูกต้องจริงหรือไม่ ซึ่งก็ได้ส่งเอกสารการยืนยันกลับมา และตนได้นำเอกสารดังกล่าวไปแสดงให้กับตม.สวนพลูได้ทราบ นางสาวสิริภายังกล่าวอีกว่า ตนขอให้รัฐทบทวนรายชื่อที่จะส่งตัวกลับกัมพูชา ควบคู่กับรายชื่อผู้ลี้ภัย เพื่อจะได้ทำให้ถูกต้องตามหลักสิทธิมนุษยชน และไม่ส่งบุคคลเหล่านี้ที่จะตกอยู่ในอันตรายกลับไปยังประเทศเหล่านั้น โดยตนจะทำหนังสือเรื่องนี้ส่งไปยังกรรมาธิการการต่างประเทศ กรรมาธิการตำรวจ และกรรมาธิการซ้อมทรมาน ทั้งนี้เบื้องต้น พระถูกบังคับให้สึก และถูกควบคุมตัวไว้ที่ศูนย์กักตัวของตม.สวนพลู ซึ่งตนและทนายของผู้ลี้ภัย ได้ยื่นเอกสารขอชะลอการส่งตัวกลับ โดยสำนักงานตำรวจที่ดูแลเรื่องนี้แจ้งว่า จะชะลอการส่งตัวกลับไปยังกัมพูชา ซึ่งหลังจากนี้จะประสานงานขอประกันตัว และส่งไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ